สวัสดีค่ะในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Moodle บน Localhost นะคะ ซึ่งเป็นกรณีจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อน เพื่อสะดวกในการติดตั้งข้อมูลของชั้นเรียนที่เราสร้างไว้ก่อนที่จะอัปโหลดขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์จริงนะคะ ซึ่งดิฉันได้เตรียมเซิร์ฟเวอร์จริงไว้แล้ว และเพื่อความสะดวกในการทำงานได้ติดตั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองไว้ที่โน้ตบุ๊กของตัวเอง และจะพาทุกคนเข้าไปใช้งานนะคะ เมื่อเราเข้าไปใน localhost Moodle แล้วเราจะเจอหน้าตาลักษณะของ Moodle ในเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรามองหาหน้าต่างเข้าสู่ระบบ ซึ่งเมนูเข้าสู่ระบบของ Moodle ในแต่ละทีมนั้นจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ทีมที่เราเลือกขึ้นมาใช้งาน เราจะได้ช่องล็อกอินเข้าสู่ระบบมีลักษณะแบบนี้นะคะ ให้พวกเรากรอกชื่อผู้ใช้หรือว่า username ของเราลงไป และรหัสผ่านซึ่งเราได้มาจากแอดมิน ในที่นี้ดิฉันได้รหัสผ่านจากแอดมินมาแล้วนะคะ ขออนุญาตคัดลอกและนำลงมาใส่ในช่องรหัสผ่าน จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ตัวเบราว์เซอร์เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะจำ password นี้ไหมนะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะจำหรือเปล่านะคะจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะคะให้เขามองหา username password ของเราว่ามีในระบบหรือเปล่านะคะ เมื่อเราเช็คเมื่อตัวระบบเขาเช็คว่า username password เราถูกต้องแล้ว ก็จะเข้ามาสู่หน้าตา Moodle ใน localhost ดังที่เราเห็นในเบื้องต้นนะคะ เราจะมาลองใช้และลองเซตระบบไปพร้อมๆกันค่ะ